พาดหัวข่าววันนี้ บัตรคนจนเดือนพฤษภาคม 2563 มีรายการเงินเข้ามีอะไรบ้างมาเช็คกันเลยนะครับกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดี
เงินบัตรคนจนเดือนพฤษภาคม 2563 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือหลายท่านเรียกว่าบัตรประชารัฐ ยังคงให้ทุกอย่างเหมือนเดิมโดยไม่ได้ลดสิทธิ์ลง โดยยังคงช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีรายได้น้อยเช่นค่าน้ำค่าไฟจับจ่ายดังนี้ 1. สิทธิ์บัตรคนจนพฤษภาคม 2563 เงินเข้าวันไหน 2. เงินบัตรคนจนไม่เข้าทำยังไง 1. สิทธิ์บัตรคนจนเดือนพฤษภาคม 2563 เงินเข้าวันไหน โดยจากข้อมูลกรมประชาสัมพันธ์เขต 7 แจ้งว่าในเดือนพฤษภาคม 2563 ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์ดังนี้ 1. วงเงิน 200 บาท 300 บาท ตามเกณฑ์รายได้ในการซื้อสินค้าของกินที่ร้านธงฟ้าที่ร่วมรายการ เดิมเข้าวันที่ 1 2. วงเงิน 500 บาทสำหรับค่าโดยสารสาธารณะทั้งรถเมล์รถไฟฟ้า รถไฟ รถบขส.รถใต้ดิน เดิมเข้าวันที่ 1 3. วงเงินส่วนลดค่าซื้อแก๊สหุงต้ม 45 บาทต่อรอบ 3 เดือน 3 เดือนใช้ได้ 1 ครั้ง โดยนำบัตรไปซื้อแก๊สกับร้านที่ร่วมรายการ 4. วงเงินคืนภาษีแวตสูงสุด 500 บาทต่อเดือน โดยนำบัตรคนจนไปรูดซื้อของกับร้านค้าที่ร่วมรายการคืนภาษีเพื่อสะสมยอดแล้วคืนเงินให้ภายหลังเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีคนจน เช่นยอดการใช้จ่ายในเดือนเมษายนจะรวมยอดแล้วคืนเงิน 5% สูงสุด 500 บาท ของยอดที่ใช้ไปตามวงเงิน เข้าวันไหนเงินเข้าวันที่ 15 พฤษภาคมครับ 5. วงเงิน 100 บาทช่วยเหลือค่าน้ำประปาสำหรับบ้านที่ใช้น้ำไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด โดยหน่วยงานรัฐจะโอนเงินกลับมาให้ภายในวันที่ 18 พฤษภาคม 6. วงเงิน 230 บาทช่วยเหลือค่าไฟฟ้าสำหรับบ้านที่ใช้ไฟฟ้าไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดและลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เช่นในเดือนเมษายนหากใช้ไฟฟ้าไม่ถึงเกณฑ์ 230 บาท ระบบจะโอนเงินกลับเข้าบัญชีคนจน วันที่ 18 พฤษภาคมผู้ที่ไม่เคยสมัครใช้สิทธิ์ต้องทำการสมัครใช้สิทธิ์ก่อนผ่านช่องทางออนไลน์ได้ครับ 7. ผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน รับสิทธิ์ได้รับ 50 บาทถึง 100 บาทตามเกณฑ์รายได้ รายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาท รายได้ 31,000 บาทถึง 100,000 บาท ได้เงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาท ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ 2/2563 สำหรับช่วงเมษายน 2563 ถึงกันยายน 2563 เดิมมีการโอนให้ทุกวันที่ 15 ของเดือน ทั้งนี้หากมีการล่าช้ามีการรายงาน ส่วนเงินในบัตรคนจนที่ท่านยังใช้ไม่หมด ท่านไม่ต้องห่วงเงินยังสะสมอยู่ในบัตรของท่าน ไม่มีการดึงเงินคืนแต่อย่างใดครับ 2. เงินบัตรคนจนไม่เข้าทำไงสำหรับผู้ที่ได้รับเงินบัตรคนจนที่หลายท่านเรียกว่าบัตรประชารัฐล่าช้าถึงแม้ว่ามีการกำหนดการโอนเงินออกมาแล้วก็ตามเนื่องจากผู้มีสิทธิ์เป็นจำนวนมาก จึงทำให้มีผู้ถือบัตรคนจนบางรายได้เงินล่าช้าบ้าง ทั้งนี้ เพื่อเป็นการตรวจสอบสิทธิ์ว่าท่านจะได้รับสิทธิ์หรือไม่สามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์สวัสดิการสังคมเพื่อเช็คสิทธิ์บัตรคนจนด้วยบัตรประชาชนดังนี้ เช็คสิทธิ์บัตรคนจนด้วยบัตรประชาชน 1. เข้าไปที่เว็บไซต์สิทธิสวัสดิการสังคม 2 กรอกเลขบัตรประชาชนแล้วกดปุ่มตรวจสอบ ก็สามารถรู้ผลได้ทันทีครับ